แปด หน่วยเร่แล้วก็หมายเลขเจ็ดกิตนะ กิตติวัฒน์
ออกมาแล้วครับแมทธิวออกมาก่อนนะตามด้วยหมายเลขสิบแปดนะครับ
ห้า ห้าสิบห้าแม็กคิว
ตอนนี้ประกรณ์ ประกรณ์โตคีรีโอ้ผู้ใหญ่สมยศรีบลุกเลยแหมพอหลานมานี่ผู้ใหญ่สมยศลูกนี่นี่ดีนะเป็นพี่เตี้ยสงสัยตกเวที
มาแล้ว โอ้โหชาเดชจิต
ที่สี่ประกรณ์โตคีรีครับ
เอาแล้ว
ที่ ดูครับตอนนี้เอาแล้วครับเทพชินโดนเสียบในเข้าไปแล้ว
นี่ โอ้โห
เทพชินครับ โดนเสียบในเข้าไปแล้วครับพากินตึกหากิจครับ จากแบงค์เจ้าสำราญโดนเสียบไปแล้วเรียบร้อยแล้วเอาคืนยังไม่โดนโดนไปเรียบร้อยเป็นที่สามครับแล้วก็ประกรณ์โตคีรีอันดับที่สี่ก็หมายเลขยี่สิบสองนะครับจตุพรเผาคำครับ
ครับ
ตามมาเป็นขบวนขบวนกันเลยนะ ตอนนี้ก็จับภาพเห็นนะครับฝนลงมานะที่หนึ่งยังเป็นแมทธิวครับ เอาละครับที่สองนี่มีเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้ที่สองที่สามกับที่สี่เริ่มเปลี่ยนครับ เทพชินไม่ยอมครับ รู้สึกประกรณ์จะอยู่ที่ห้า รู้สึกจะมีที่ใครขึ้นมาแทรกอยู่หนึ่งคันครับเอาเรามาไล่ตำแหน่งกันดีกว่านะครับ
เอาแล้ว
สุรพัฒน์ช่วยลำตำแหน่งที่สองเป็นของหมายเลขสิบครับฟีฟ่าทันเด็ดจริงๆที่สามภาคินตึงหากิจที่สี่ครับหมายเลขสิบหนึ่งแปด
เอาแล้วสวยครับ
หนึ่งหนึ่งแปดธราเทพกีติปกูลนะครับ
นะ
เอาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับนวัฒน์ฮะเห็นไหมฮะความสามารถของเด็กๆ
ชัด ก็ถือว่า
ดูกันนะขณะนี้เกมการแข่งขันยังดำเนินอยู่นะ ภาพที่เห็นอาจจะเป็นภาพรวมนะครับเพราะว่าตอนนี้กล้องไม่สามารถสู้ฝนนะ หกสิบห้าซีซีอายุไม่เกินสิบสองปีนะขณะนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น Enduro ที ไอ เอฟ แอล นะฮะเกียรติซิงซิงเดิมๆนะฮะ เค แอล เอ็กซ์ Enduro เอารถมารอเลยครับ Enduro เรา
โอ้โหชานเดช วันนี้ชานเดช หานเดชจริงๆครับหานเดช ก็ไล่มาตึ้นกันไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็รุ่นต่อ Enduro ก็นำรถมาเลยนะ Family Underbone เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้า สองเป็นของฟีฟ่าทานเดชจิตจริงนะครับอันดับที่สามครับพาคินนี่ครับคันนี้ครับแล้วก็ที่สี่นะครับ ที่สี่เขาเตตัสขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
ปกรณ์ ปกรณ์โตคีรีโดนเตตัสไปแล้ว
แล้วจะกลับมาได้อีก
อ่า
ปกรณ์ขึ้นมาในครั้งหนึ่ง
อะไรอะไรอะไรอ๋อปกรณ์ขึ้น
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อปกรณ์ขึ้น แหมขึ้นซะแรงเชียวขึ้นแล้วเสียงลั่นเชียว
เอาแล้ว
แบบนี้น่า
เราต้องมาดูนะครับ
แบบนี้น่าจับไปอยู่แถวแถวแผ่นดินไหวนะ ร้องดีๆแบบนี้ครับ
เรียบร้อย
เอาละครับตอนนี้ก็ดูภาพนะจะเห็นมุมในข้างในนั้นเป็นอันดับที่สองสำหรับฟีฟ่าที่สามพากินที่สี่ปกรณ์ที่ห้าเตตัส
โอ้โห เอาแล้ว
ธราเทพนะครับ
ธาราเทพก็กำลังไล่เดี๋ยว จะเอาให้ได้แต่ เหมือนจะได้อีกหรือเปล่า
อ่า
ธาราเทพขึ้นนะครับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
สามสี่ห้านะครับในกลุ่มนี้
โอ้โห ไม่ ไม่ยอมครับ
สามสี่ห้าพาคินครับเอาปกรณ์เข้าในครับมาปกรณ์จะแซงเทพชินนะครับปกรณ์บอกไม่ยอมเทพชินครับเอาแล้วครับปกรณ์มาที่หนึ่งผ่านหน้าโฆษกไปแล้วครับ เอาแล้วครับปกรณ์ยอมที่ไหนครับปกรณ์โตคีรีครับ
โอ้โห
ลูกชายลูกชายเตี้ยป่ะชายเตี้ย ลูกชายพี่เตี้ยเขาที่สามสี่ห้าครับตอนนี้เอาปกรณ์เป็นไรครับ
โอ้ เฮ้ย
โอ้คนดึงดึงชิวแว่นดึงชิวแว่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นะตอนนี้ ฟีฟ่าชาญเดชติดจริงหมายเลขสิบยังอยู่นะครับในอันดับที่สองอันดับที่สามเทพชินโอ้เตตัสเตตัสโดดโอ้โหเตตัสขึ้นมาเป็นที่สามโอ้โหพากินที่สี่ที่ห้าปกรณ์โอ้ย
โอ้โหธาราเทพ
เสียจังหวะเลยนะครับพาคินนี่เสียจังหวะเลยมาเตตัสครับธราเทพ
โอ้โห
มาขี่เหมือนพ่อเลยเว้ยเฮ้ย
ผักกันลุกผักกันรับดี
มา ได้ใจลุงลุงควักตังไว้ก่อนเลยควักตังตบ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
รอบสุดท้ายแล้วครับห้าสิบห้า
อ่า จนที่หก จนที่หกว่าเป็นใครอะไรอ่ะ ปกรณ์แซงแล้วเหรอ อ้าวเนี่ยที่หกเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสิบสี่สำหรับที่หกสุทธิพงษ์ชอบชื่น อ่าส่วนที่เจ็ดครับ กำลังย่องมาน้องบอสซ่านาทีแฮกผาลิชัย แล้วก็ชานนท์รื่นรวยครับจากป้าจีขนุนหวาน เป็นที่แปด และที่หนึ่งมาครับ ที่หนึ่งจะมายังธงหมากลุกกระดิกยัง ธงหมากลุกกระดิกให้กับหมายเลขห้ายัง
มาแล้ว
มาแล้ว
ขึ้นเนินมาแล้ว
ธงหมาก ธงหมากลุกเตรียมโบกแล้วอ่ะ มาแล้ว ที่หนึ่งเข้าไปแล้วครับเข้าเส้นไปเรียบร้อยสีพพัฒน์ช่วยลำโอ้โหข้างหลังกรี๊ดกันใหญ่ครับปกรณ์โตคีรีตอนนี้แซงเทพชินขึ้นมาเป็นที่สี่แล้วนะครับ
โอ้โห
และ ที่สองที่สองหมายเลขสิบที่สองหมายเลขสิบ เข้าเส้นมาเรียบร้อยที่สามเตตัสครับ ธราเทพทีกีตระกูลที่สี่ เทพชินที่ห้า ที่หกฮะ เดี๋ยวเรียนเข้ามาเลยฮะเจ็ดสี่สุทธิพงษ์ชอบชื่น เดี๋ยวดูบอสซ่าได้ไหมบอสซ่า